สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงของวันที่1ถึงวันที่12กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2566 การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะถ้าจะเกิดความแม่นยำและก็ใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดนั้นลัคนาก็ควรจะได้จากการผูกดวงนะคะจากวันที่เกิดเดือนที่เกิดปีพศที่เกิดและเวลาเกิดที่แน่นอนของท่านค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าช่วงนี้ที่ลัคนาของท่านนั้นมีดาวพระพุธกุมที่ลัคนาค่ะแสดงว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะอาจจะมี connection มีการติดต่อมีการเซ็นสัญญามีการพูดคุยในเรื่องการงานกับหุ้นส่วนหรืออาจจะมี connection ที่จะติดต่อในเรื่องของการค้าขายนั่นเอง จากช่วงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าคนที่มีอาชีพในเรื่องของการซื้อมาขายไปนักธุรกิจนะคะพ่อค้าแม่ขายต่างๆนั้นจะส่งผลดีให้กับท่านเป็นอย่างมากนะคะช่วงนี้ท่านจะทำธุรกรรมใดๆก็ตามนะคะส่งผลดีในเรื่องของการงานรวมไปถึงการเงินให้ท่านด้วยที่พบการเงินนั้นมีดวงดาวอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ดวงถือว่าการเงินสะพัดพอสมควรค่ะในช่วงระยะเวลานี้เงินเข้ามาได้เป็นกอบเป็นกำนะคะเข้ามาแล้วก็จะมีการนะคะเอาเงินไปลงทุนบ้างแต่ผลที่ได้มักจะได้มากกว่าที่เงินเอาไปลงทุนก็แสดงว่าธุรกิจของท่านนั้นประสบความสำเร็จทำกำไรให้กับท่านเป็นอย่างมากนั่นเองนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะเรื่องการเงินและการงานที่ดีแล้วท่านผู้ชมยังมีเกณฑ์นะคะจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินแบบฟลุกๆมีการลงทุนระยะสั้นๆก็ทำกำไรขึ้นให้ท่านเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวค่ะแต่อย่างไรก็ตามในตรงจุดนี้ท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณนะคะไม่ได้หมายความว่าทุกๆท่านจะมีเกณฑ์ในตรงจุดนี้ค่ะส่วนในเรื่องของความรักและความผูกพันนั้นช่วงนี้นะคะก็เป็นไปในแนวทางที่ดีค่ะมีการพูดคุยกันมีการปรึกษาหารือกันในเรื่องของการงานช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ สรุปเลยนะคะว่าชาวลัคนาราศีธนูในช่วงระยะเวลานี้ดวงดีในทุกๆเรื่องค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่จิราอยากจะฝากนะคะก็คือในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะถ้ามีอาการอะไรผิดปกติอย่าลืมค่ะไปหาคุณหมอนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีธนูมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ